จังหวัดพิษณุโลกขอเชิญชวนพสกนิกรเฝ้ารับเสด็จ ในหลวงพระราชินี ในวันที่ 12 มีนาคม 2564 จังหวัดพิษณุโลกเตรียมการรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนิน มาประกอบพระราชกรณียกิจ ณ จังหวัดพิษณุโลก เป็นครั้งแรกภายหลังพระราชพิธีบรมราชาภิเษก วันที่ 5 มีนาคม 2564 เวลา 9:00 น.พลอากาศโทภักดีแสงชูโต ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์ 904 หัวหน้าคณะสวนล่วงหน้า ลงพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก โดยมีนายรณชัยจิตวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ให้การต้อนรับ และนำคณะสำรวจสถานที่เพื่อเตรียมการรับเสด็จ ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงนมัสการ พระพุทธชินราช ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วรมหาวิหาร อำเภอเมืองพิษณุโลก และทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดพิษณุโลก อำเภอเมืองพิษณุโลก ในวันศุกร์ที่ 12 มีนาคม 2564 ซึ่งหลังจากที่คณะสวนล่วงหน้าได้สำรวจสถานที่ในเส้นทางเสด็จต่างๆ ทุกแห่งแล้ว ได้เข้าร่วมประชุมเพื่อสรุปแผนการปฏิบัติการในด้านต่างๆ เช่น แผนถวายความปลอดภัย การออกแบบก่อสร้างพลับพลาพิธี การประชาสัมพันธ์ รวมไปถึงการจัดเตรียมการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ที่จะเฝ้ารอชื่นชมพระบารมี และเฝ้ารอรับเสด็จ ซึ่งเป็นพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก เป็นครั้งแรกของทั้งสองพระองค์ ภายหลังจากที่มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษก จึงขอเชิญชวนประชาชนชาวพิษณุโลก ทุกหมู่เหล่า ร่วมเฝ้ารับเสด็จตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินในวันที่ 12 มีนาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 17:00 น.เป็นต้นไป